ครับ ครับ ผม ไปอ๋อข้างไหนครับข้างวัด อ๋อโอเคครับผม ครับครับเดี๋ยวไปครับ ครับผมสวัสดีครับ
ยายถึงว่าฮ้องดังๆ
อ๋อได้เป็นอย่างเอาไปนี่กะ อาสาสมัคร เอาปลาคนไข้ไปนี่เนาะ นี่โดดขึ้นรถเลย
เพื่อนนั่งข้างหน้ากันได้
มีกระเป๋ายาไม้ดามขาประมาณนี้ แตก เอาโลโก้มูลนิธิติดครับ เกิด ครับผมตอนแรกก็อยู่ในกลุ่มไลน์แจ้งภัยเชียงใหม่ครับผมแล้วก็มีพี่ที่รู้จักครับ ก็แจ้งมาบอกว่า มีใครว่างบ้างครับมีคุณตาต้องการมีคนไปรับไปส่งอย่างเงี้ยครับไปฟอกไตที่โรงพยาบาลครับเพราะช่วงนั้น ว่างพอดีครับอีกอย่างเป็น เวลาในตอนพักเที่ยงครับสะดวก ต่อการไปรับไปส่งครับผมอย่างเช่นไปรับตอนเที่ยงแล้วก็ไปรับกลับประมาณทุ่มหนึ่งครับก็ไปรับไปส่งครับผมปกติผมก็เป็นอาสาสมัครอยู่ มูลนิธิกู้ภัยรวมใจเชียงใหม่ครับผมแล้วก็เมื่อก่อนนี้ก็ไปเข้าเวรประจำแล้วก็ตอนเช้ามาก็ไปทำงานครับผมแต่ตอนนี้มีลูกเล็กก็เลยไม่ค่อยได้ไปครับเลยมาหาวิธีว่าเราจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นทางด้านไหน ได้บ้างเนี่ยครับพอดีมีทางนี้มาก็เลยอาสาช่วยไปครับผม หมายถึงครับคิดเองครับ ผมไม่เห็น ใน มีพี่ท่านหนึ่งครับเห็นที่เป็นขับแท็กซี่ครับบอกว่าอาสารับส่งผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยว่า เราลองมาทำอย่างนี้ดูไหม อีกอย่างหนึ่งบางทีคนที่เขาแบบ ไม่สะดวกต่อการไปโรงพยาบาลนะครับเราอาสาไปส่งเขาดีไหมอย่างเงี้ยครับ ครับผม นำไปโพสต์ลง Facebook ครับแล้วทีนี้ก็ แอดมินเพจ CM Pi ครับก็เอาไปแชร์ให้ครับแชร์ประกาศให้ทีนี้ก็มีคนติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ทางลูกสาว ลูกสาวเขาอยู่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลเขาก็ ติดต่อมาหาที่น้องต้นนะ